อ๋อสวัสดีครับ มาดูว่างวดที่แล้วมีอะไรมาบ้าง พร้อมกับ หาลอตเตอรี่งวดนี้ครับคำเตือนนะครับ ใช้ซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับ วันนี้ลอตเตอรี่ ซื้อผ่านออนไลน์ได้แล้ว ห้ามเล่นการพนัน ในงวดที่แล้วครับสิบหน่วยบนผมให้เก้าศูนย์หนึ่งสอง ก็ออกสามสามสอง สองเข้านะครับเนี่ยสองเข้า สองเข้าสามสองสิบหน่วยบนเท่านั้นนะครับ แต่งวดนี้ รอคลิปต่อไปครับ แล้วก็วิ่งผมให้วิ่งห้ากับสอง ก็ออกสามสองเนี่ย คนวิ่งสอง ก็รับนะครับเนี่ยวิ่งบนนะครับ วิ่งบน เพราะว่าห้าเนี่ยวิ่งชนกันตั้งแปดสิบสำนักแต่ก็ไม่มาแต่สองเนี่ยมาสิบไปสี่สิบกว่า มาเห็นไหมครับ แต่งวดนี้เดี๋ยวก็จะลงให้อีกในคลิปต่อต่อไป แล้วก็เลขที่ผม ที่ท่านขอมาเป็นบางท่านนะครับ ขอมาก็ให้ฟรี งวดนี้นะครับ ที่ผมเน้นให้นะครับเนี่ยสองเก้าเก้าสองสองแปด ศูนย์หกสามเจ็ดสามเก้าเนี่ยที่เน้นนะขีดเส้นใต้ ก็หนึ่งสี่สามห้าห้าสามเจ็ดสามห้าเจ็ด แล้วก็สองสามมันออกสามสองนะครับ บางคนก็ซื้อทั้งบนทั้งล่าง ก็ถูกเลือกซื้อเฉพาะตัวเน้นๆนะครับ อ่า แล้วก็งวดนี้นะครับเลขมาแรง หาซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับ เนี่ยฮะ ก็มีหนึ่งหก หกสอง สี่เก้าห้าเก้า ศูนย์ห้าผมกลับให้เลยนะ หนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งสองเจ็ดเจ็ดสอง ศูนย์สี่ศูนย์สี่สองสองห้าสามเจ็ดสามแปดนะสามแปดอาจจะมาอีกสี่แปด บางตัวที่มันต้องกลับก็คือกลับบางตัวที่ผมไม่กลับดูเหมือนเยอะแต่ไม่เยอะเพราะมันมีตัวกลับ ถ้าล่างงวดนี้เด่นๆก็คือสองเจ็ด เจ็ดสองสองหกหกสองหกห้าห้าหก สามห้าห้าสาม เนี่ย แต่ผมชอบสองเจ็ดกับห้าหกเด้อ ห้าหก เดี๋ยวก็ซื้อลอตเตอรี่ซะเลขกลุ่มนี้จะอั้นนะ เลขกลุ่มนี้เนี่ยจะอั้นแน่ๆรีบซื้อลอตเตอรี่นะครับผม แล้วก็ ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งไว้นะครับมีคลิปมาก็จะได้เด้งไปหานะครับผม ขอบพระคุณมากครับสวัสดี